สวัสดีนะคะ ก็ ไม่คิดว่าจะสื่อจะเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะปกติก็คิดว่าจะมากัน คือเมื่อวานได้ประกาศไปทางรายการนะคะว่าจะได้มีการมา ยื่นนะคะ เพื่อที่จะให้ตั้งกรรมการสอบสวนนะคะ บุคคลท่านหนึ่งนะคะที่กล่าวอ้างพาดพิง แล้วก็รู้สึกว่า คำพูดหลายๆคำพูดเนี่ยทำให้พี่เนี่ยโดนกระทบเยอะที่สุดนะคะ ซึ่งข้อมูลทุกอย่างที่พูดเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยนะคะ แล้วก็ เขาจะพาดพิงถึงใครเนี่ยพี่ไม่ทราบนะคะ แต่ว่า โดยกระแสสังคมแล้วเนี่ยพี่โดนเลยนะคะกับตรงนี้ ซึ่งการที่จะเป็น นักกฎหมายนะคะ แล้วก็ถือกฎหมายในมือเนี่ยจริงๆเนี่ยต้องมีความเป็นกลางไม่ใช่เป็นเนื้อความเองนะคะ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยในตามกฎระเบียบเนี่ยเขาสามารถให้เราเนี่ยยื่นตรวจสอบนะคะมารยาทได้ พี่ก็ทำตามกระบวนการนะคะ โดยที่ ด้วยสองคนนะคะ ก็มายื่นตามระเบียบที่สามารถทำได้ค่ะ
มันมีคำไหนที่เรารู้สึกว่ามันมีการหมิ่นประมาทแล้วเราต้องออกมาเนี่ยครับ
พี่ไม่ขอเอ่ยตรงนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าขอให้มันเข้าไปสู่กระบวนการของการตรวจสอบดีกว่า เพราะว่าหลักฐานตามคลิปหลายๆคลิปที่ออกไปหน้าสื่ออะค่ะคือเขาต้องตรวจสอบก่อนว่าจริงหรือไม่จริง ไปกล่าวอ้างว่าไปชวนคนลงทุน พี่ว่า เขาหมายถึงใครพี่ไม่ทราบ แต่ทุกคนโยงประเด็นมาถึงเรา นั่นหมายถึงว่าตัวเราเลยที่โดนกระทบอะนะคะ แต่ในมุมของเขาเนี่ยเขาจะหมายถึงใครอ่ะอันนั้นอ่ะพี่ไม่ทราบ แต่สังคมเนี่ยโจมตีมาที่พี่นะคะ
พี่ปุ๊กกี้เห็นจากไหนครับที่ว่ามีคนโจมตีมาคอมเมนต์
ใน YouTube ค่ะ คอมเมนต์ YouTube ใช่เลยค่ะ
หรือว่า
แล้วก็มีคนทักมาบอกว่าข้อความนี้ พี่เหรอ ใช่พี่เหรออะไรเงี้ย เห็นมีคนพูดถึงอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราบอกเฮ้ยเราไม่รู้นะว่ามีคนพูดถึงเราจนขณะที่เราไปดูอ้าวทำไมว่าเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องปกป้องชื่อเสียงของตัวเองด้วย ซึ่งณตอนนี้ค่ะทุกวันนี้ ทุกอย่างมันเข้าสู่กระบวนการกฎหมายหมดแล้วนะคะ ก็ประชาชนก็สามารถดูได้แล้วว่าอันไหนมันถูกอันไหนมันผิดนะคะ ก็แยกแยะได้เพราะว่าทุกอย่างที่พี่พูดเนี่ยมันต้องมีหลักฐาน แล้วในส่วนที่ไปโยงว่าพี่ไปร่วมมือกับนก.ที่เอาเด็กมาแชร์ จะบอกตรงนี้เลยนะคะว่าพี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย แล้วพี่ก็โดนนก.คนนั้นเนี่ยฟ้องร้องด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราไปร่วมมืออะไรกับเขานะคะ แล้วส่วนเคสอะไรที่มาเนี่ยพี่อันนี้พี่ไม่ทราบค่ะว่าเขาร้องเรียนกันมาจากไหน ซึ่งของเราเนี่ยนี่คือตัวต้นเรื่องก็คือเรื่องวุฒิการศึกษานะคะ แค่นั้นส่วนเรื่องที่ มีอาจารย์บางท่านที่เข้าไปตรวจสอบในสภา อันนั้นเราก็ไม่ได้รู้เรื่องนะคะ จะมาบอกว่าเราไปร่วมมือจับมือกันอะไรกับใครเนี่ยไม่เลยค่ะ
ที่ให้ตรวจสอบนะครับนอกจากเรื่องชวนคนมาลงทุนนะครับมีประเด็นอื่นด้วยไหมครับ
ค่ะ มีประเด็นอื่นที่คำพูดที่แบบว่าเพื่อนเป็นอสรพิษ คำนี้อะค่ะคือเราก็ยังอยู่ในสังคมนี้นะคะแล้วก็เราก็ยังมีเพื่อนที่คบเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเพื่อนทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าเรานิสัยแบบไหนนะคะคำพูดนี้เนี่ยมันหมิ่นเกียรตินะคะมันหยามเกียรติของเรามากเกินไปนะคะซึ่งโอเคว่าคุณรักคุณชอบพอในฝั่งนั้นโอเคใช่แต่คุณก็ไม่ควรที่จะเหยียดหยามใครด้วยคำพูดแล้วให้กระแสโซเชียลมาโจมตีเพราะตัวคุณเองเนี่ยก็เป็นอินฟูคนหนึ่งแล้วก็เราคนหนึ่งก็นับถือเขาอะนะคะนับถือเขาว่าเป็นอาจารย์เป็นคนที่เรานับถือคนหนึ่งอะค่ะแล้วก็มาพูดจาแบบนี้เนี่ยเราก็ มองว่ามันไม่สมควรค่ะว่าจะต้องเอียงเอ็นไปฝั่งไหนถ้าพูดเป็นกลางหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่พอมาพูดเป็นคำนี้ขึ้นมาที่เขารู้ว่าอยู่ฝั่งนั้นชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะคนก็จะพุ่งมาหาเราอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเองเนี่ยไม่เคยที่จะไปกระทบกระทั่งผู้ใหญ่เลยนะคะก็ขอให้ทุกอย่างที่ ร้องเรียนในวันนี้นะคะให้มีข้อ ตรวจสอบนะคะว่าในสิ่งที่เรามาร้องเรียนเนี่ยถูกต้องหรือว่าเป็นจริงตามที่กล่าวอ้างหรือเปล่าก็ต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝั่งได้ชี้แจงอะนะคะ ในส่วนตัวเราเรารู้สึกว่าเราโดนกระแสจากคำพูดตรงนี้นะคะแล้วก็ต้องให้ตรวจสอบว่าเฮ้ยเขาพูดตรงนี้เนี่ยกระทบเราจริงหรือเปล่าก็ดูจากคอมเมนต์เลยค่ะ ค่ะของประชาชนที่เขาเม้นว่ามันหมายถึงเราชัดเจนค่ะ
กระแสที่บอกว่ากระทบมาถึงเราแล้วก็คนรอบข้างเราอะมันกระทบขนาดไหนอะ
ค่ะ สมมุติว่าถ้ามีคนบอกว่าอีนี่คบไม่ได้มันเป็นเพื่อนมีเป็นอสรพิษ
อืม
ที่เอาความลับของเพื่อนมาแฉอย่าไปคบมันนะถ้าเป็นน้องอะค่ะโดนกล่าวหาแบบเนี้ยน้องรู้สึกยังไงอะโดยที่เขาไม่ได้รู้ลื่นตื้นลึกหนาบางอะไรเลยแต่พิพากษาคนคนหนึ่งไปแล้วอะค่ะจากปากที่คนที่ถือว่าเป็นนักกฎหมาย
อืม
นะคะแล้วเป็นนักกฎหมายชื่อดังนะคะ
ส่วนใหญ่ที่เรามาร้องเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของคำพูดที่เขาหมิ่นประมาทเรา
ถูกต้องค่ะค่ะใช่ค่ะซึ่งไม่ควรออกไปจากปากของผู้ใหญ่ นะคะหรือว่าคนที่อยู่ยึดตัวเองว่าเป็นกลางนะคะ พี่มองว่าถ้าคนอื่นสามารถพูดใส่ใครได้แบบนี้เนี่ยเขาก็จะต้องออกมาโดยที่ไม่ต้องมีกฎหมายหรือว่าไม่ต้องมีกฎระเบียบในการพูดว่ากล่าวคนอื่นเลยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะในความคิดพี่นะในส่วนที่พี่ทำเนี่ยพี่ก็ทำตามกระบวนการกฎหมายแล้วก็แนวทางที่เขาวางไว้ในเมื่อเรามีสิทธิ์ร้องเรียนได้ตรวจสอบได้เราก็ควรที่จะใช้สิทธิ์ของเราในเมื่อเราโดนพาดพิงอะนะคะ
อืม
ค่ะ
เราอยากฝากบอกอะไรถึง ผู้ถูกกล่าวหาคนนี้ไหมคะ
พี่คงไม่ฝากอะไรอะค่ะก็ฝากให้ผู้ใหญ่เขา ตรวจสอบในเรื่องนี้ ว่ามันเป็นจริงเท็จแค่ไหนดีกว่าค่ะ
อืม
ค่ะ
ในมุมมองของพี่ที่เดินทางมาที่สภาทนายความวันนี้อยากให้ สภาทนายความเนี่ยตรวจสอบหรือลงโทษยังไงหรือเปล่า
ในบทลงโทษพี่ไม่ขอเข้าไปล่วงเกินนะคะแต่ว่าในการตรวจสอบเนี่ยต้องตรวจสอบอยู่แล้วว่า ผิดมารยาททนายหรือเปล่าในข้อนี้นะคะซึ่งในการที่ เป็นคนที่ถือกฎหมายอยู่แต่พูดจาโดยเอียงเอ็นแล้วใส่ร้ายใส่ความคนไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยไม่มีข้อมูลไม่มีหลักฐานพี่ถือว่ามันเป็นคำกล่าวอ้างที่เราโดนกระทำมากกว่าซึ่งในทุกวันนี้เราก็ทำให้เห็นแล้วว่าในสิ่งที่เราพูดมาเนี่ยมันมีหลักฐานชัดเจนนะแล้วในส่วนที่มันออกมาแดงมาเรื่อยๆมันไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่มันเกี่ยวกับที่เขากระทำเองมาตั้งแต่อดีตซึ่งเราไม่ได้ไปยุ่งเรื่องตรงนั้นเลยนะคะ
อืม
แต่ถ้าณวันนั้นน่ะคนนี้ไม่มาร้องไห้แล้วไม่มาขอร้องให้เราช่วย
อืม อืม
ถามว่าเราจะออกมาให้สังคมโดนโจมตีไหมพี่ก็ไม่ทำอะค่ะไม่มีใครอยากให้สังคมมาโดนตาหน้ามาโจมตีว่าเป็นคนไม่ดีถูกไหมแต่ณวันนั้นน่ะคนนี้เขาโดนกระทำ
อืม
เขาโดนกระทำเขาไม่มีที่พึ่งเขามาพึ่งเราเราแค่ไปศึกษาไปปรึกษาพี่ๆหลายๆท่านแค่นั้นเองค่ะ อันนี้คือเหตุมันมีแค่นี้เองค่ะ แต่ทุกวันนี้ที่เรื่องมันผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเราแล้วไง
อืม
ทางที่มีพวกเอกสารหรืออะไรที่จะมายื่น
มีค่ะมีเป็นคลิปค่ะ
เอาเป็นคลิปมามอบให้ตรวจสอบ
เป็นคลิปใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะมีคลิปมามอบให้ตรวจสอบค่ะเพราะว่ามันคือสิ่งที่เราไม่ได้เสริมเติมแต่งแต่มันเป็นสิ่งที่เขาพูดไว้เอง
อืม
ในสาธารณชนให้กับสาธารณชนเองนะคะ
เป็นคลิปถูกจากช่องเขาเลยหรือว่าเขาไปออก
ทุกช่องเลยค่ะทุกช่องทุกช่องเลยค่ะที่เขาพูดถึงค่ะแล้วก็เบี่ยงประเด็นไม่ว่าจะถูกหรือผิดก็มันกระทบเราอะค่ะ คือสังคมตาหน้าเราตั้งแต่วันแรกที่เขาออกมาพูดอะ
อืม
ซึ่งเขายังไม่ได้รู้เลยว่าความจริงมันเป็นแบบไหนซึ่งพี่ก็ต้องขอความยุติธรรมตรงนี้ด้วยถูกต้องไหมคะซึ่งใครก็มองใครมองเขาก็ต้องดูออกอะว่าเป็นว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนถึงตอนนี้หนักใจไหมคะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นหนึ่งในคนที่ชื่อดัง
ไม่หนักใจค่ะพี่ยึดถือหลักฐานไว้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนักใจพี่ไม่มาตั้งแต่วันแรกอะพี่ไม่ช่วยเขาอะค่ะ
อืม ค่ะ
กลัวเขาจะเอาหลักฐานพวกนี้ไปฟ้องกลับหรือเปล่า
ไม่ค่ะทุกอย่างมันจะฟ้องกลับได้ยังไงคะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในคลิปที่เขาพูดออกมาเองแล้วทุกอย่างมันก็เข้าสู่กระบวนการถ้าเกิดว่ามันไม่จริงก็แย้งได้นี่คะมันทุกอย่างมันอยู่ในขั้นตอนทุกอย่าง มันชัดเจนอยู่แล้วซึ่งพี่ไม่สามารถไปเติมแต่งได้อยู่แล้วพี่ก็ต้อง เอาตามหลักฐานที่มี
ทนายคนนี้ที่มาร้องเนี่ยถ้าเอ่ยปุ๊บทุกคนรู้จักหมดเลยไหมครับ
ก็น่าจะรู้จักอะค่ะก็น่าจะทุกคนก็น่าจะทราบอะค่ะแต่พี่ไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่านะคะในส่วนตัวเนี่ยพี่นับถือนะพี่นับถืออยู่แล้วนะคะแต่ว่าในตรงนี้พี่ก็ต้องรักษาสิทธิ์ของพี่ที่สามารถพึงกระทำได้แค่นั้นค่ะ
อืม
พี่คิดว่านักข่าวในนี้มีใครเคยสัมภาษณ์ทนายคนนี้ไหม
น่าจะทุกช่องนะคะ
เรื่องชวนคนมาลงทุนนะครับพี่ปุ๊กกี้ยืนยันว่าไม่มี
ไม่ใช่ค่ะแต่พี่รู้ว่าเขาไม่ได้หมายถึงพี่แต่ว่าสังคมอ่ะตีมาเป็นเราแต่จริงๆเนี่ยถ้าเขาจะเอ่ยชื่อว่าเป็นใครเนี่ย ก็ได้นะเพราะว่าเจ้าตัวเขาก็รู้ว่าหมายถึงเขาแต่ว่าสังคมเนี่ยเขาไม่ได้รู้ไงคะสังคมเขาก็เลยตีมาหาพี่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ใช่พี่
แต่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่พี่แต่เจ้าตัวน่ะรู้แล้วพี่ก็รู้ว่าเขาหมายถึงใครแต่สังคมเนี่ย มาที่เราเพราะว่าเขาพูดถึงเรา
แต่เรื่องอสรพิษมองว่าพูดถึงเรา
พูดถึงเราแน่นอนค่ะพูดถึงเราแน่นอนเลยคำนั้นน่ะ
อยากบอกอะไรกับสังคมคนที่ติดตามอยู่เพราะว่าพี่บอกว่าทัวร์ก็มาลง
คือตอนนี้อะค่ะ มันมีทั้งคนรักและคนไม่ชอบเราก็รู้อยู่แล้วณวันแรกที่เราออกมาเนี่ยเพราะคนนี้เนี่ยให้เราออกมาเป็นเพื่อนแต่ทุกคนเนี่ยมาบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนแฉเป็นคนตีแผ่เป็นคนอะไรหลายๆอย่างนะคะซึ่งเราถามว่า คือเราก็ยอมรับแหละค่ะว่าในส่วนที่ มันเป็นกระแส เรายอมรับอยู่แล้วแต่ณวันนี้ความจริงมันค่อนข้างที่จะปรากฏมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะคะเราก็อุ่นใจว่ามันไม่ได้แค่เราอะค่ะที่เดินคนเดียวมันมีผู้ใหญ่หลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานรวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีที่ลงมาดูแลเรื่องนี้นะคะแล้วก็รัฐมนตรีท่านประธานรัฐสภาซึ่งหลายๆองค์กรเนี่ยเขาให้ความสำคัญแล้วเขาก็ไม่ได้ เพิกเฉยนะคะกับเรื่องที่เกิดขึ้นส่วนเรื่องคนอื่นที่เขาออกมาตีแผ่อันนี้เรายืนยันค่ะไม่เกี่ยวข้องกับเราและเราก็ไม่ใช่เป็นคนไปร่วมมืออะไรกับคนเหล่านั้นเพราะเราเองก็ถูกคดีกับคนเหล่านั้นด้วยเหมือนกันนะคะเราก็เลยไม่กล้าไปพาดพิงถึงเขานะคะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องมาจนถึงตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมคะ
เปลี่ยนไปยังไงพี่ไม่คิดว่าพี่เปลี่ยนนะคะพี่ก็ยังอยู่ปกติของพี่พี่ก็ยังใช้ชีวิตของพี่ปกติค่ะ
เรื่องของมีการถูกคุกคามไหมคะหรือว่า
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีการถูกคุกคามอยู่แล้วค่ะเพราะว่าพี่ก็อยู่ของพี่แบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ
ได้มีการคุยกับท่านประธานบ้างไหมครับหลังจาก
ไม่มีค่ะจริงๆตั้งแต่วันที่พี่ออกมาก็พี่ไม่มีการพูดคุยอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม
ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน
วันนี้ที่มาร้องนี่ก็เป็นพี่ปุ๊กกี้คนเดียวซอรักด้วยไหมครับ
ทั้งสองค่ะ
เข้ามาด้วยกันนะคะ
ของซอรักนี่ เรื่องอะไรครับที่โดน
ก็เรื่องเดียวกัน
ใช่ค่ะเรื่องเดียวกัน <laughs> ใช่ค่ะ
หมิ่นประมาท
นี้ได้นัดทางเจ้าหน้าที่ไว้แล้ว
ค่ะนัดไว้แล้วค่ะ
อันนี้สื่อขึ้นไปเก็บภาพ
ไม่น่าจะได้ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว